สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ เป็นการทำนายฝนล่วงหน้าค่ะ โดยใช้แอป Windy นะคะ เพื่อที่จะดูแนวโน้มว่าฝนจะตกที่บริเวณไหนจังหวัดไหนของประเทศไทยเวลาไหนนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูอย่าลืมกดดูให้เต็มจอโทรศัพท์มือถือนะคะ กดดูแบบเต็มจอจะได้เห็นวันที่แล้วก็เวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ ขณะนี้ที่แอดมินเริ่มทำคลิปนะคะ คือเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ เช็คเรดาร์สภาพอากาศก่อนนะคะ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้นะคะ ภาคใต้ไม่ค่อยจะมีฝนเยอะเท่าไหร่นะคะ ฝนน้อย น้อยกว่าเมื่อวานเยอะเลยค่ะ มีบ้างแถวใต้ตอนล่างนะคะ ในจังหวัดปัตตานีค่ะ ปัตตานียะลานะคะ เป็นช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ ส่วนอื่นๆอาจจะมีเล็กน้อยมากๆค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ จุดใหญ่ๆเลยจะอยู่ในภาคกลางของจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี แล้วก็กำลังจะเข้านครปฐม สุพรรณบุรีค่ะ นี่ห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนภาคตะวันออกวันนี้ก็ไม่เยอะค่ะ น้อยเหมือนกันนะคะ มีแถวจันทบุรี ตราดระยองค่ะ แล้วก็สระแก้วนะคะ รอยต่อจังหวัดกับจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์ค่ะ บางจุดนะคะของสุรินทร์ค่ะ ก็มีนะคะ สุรินทร์ สระบุรี ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ เลยค่ะ บางจุดของขอนแก่น อุดรธานี สกลนคร บึงกาฬ ชานุมานค่ะ ภาคอีสานไม่เยอะนะคะวันนี้ แล้วก็จะกระจายไปทางภาคเหนือ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง น่านค่ะ วันนี้ฝนน้อยกว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานตกเยอะกว่านี้มาก เราเริ่มเข้าเมนูพยากรณ์กันเลยค่ะ วิธีการดูฝนของแอป Windy นะคะ จะใช้การดูสีค่ะ ดูง่ายๆนะคะ ไม่ได้ใช้หลักวิชาการอะไรมาก บริเวณไหนเกิดสีคือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกค่ะ ถ้าเป็นสีฟ้าคืออาจจะตกเบาบาง อาจจะแค่ครึ้ม หรืออาจจะไม่ตกไม่ครึ้มเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ไล่ระดับไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพูหนักที่สุดค่ะ ณ เวลา สิบหกนาฬิกานะคะ ภาคใต้ไม่ค่อยจะมีสีเท่าไหร่ค่ะ มีบ้างเล็กน้อยแถวสุราษฎร์ธานีกับแถวปัตตานีนราธิวาสค่ะ แอป Windy ไม่ได้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีความแม่นยำบ้างแล้วก็ไม่แม่นบ้างนะคะ ใครที่จะดูก็ต้องทำใจนะคะ ส่วน สี่โมงเย็นที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นสีฟ้ากระจายทางภาคเหนือค่ะ แล้วก็ภาคอีสานตอนบนรวมทั้งของนครราชสีมาสระแก้วบุรีรัมย์ก็มีใกล้เคียงนะคะ บางจุดใกล้เคียงบางจุดไม่ตรงค่ะ อย่างเช่นแถวที่เราดูจุดเมื่อกี้คือราชบุรีกาญจนบุรีมีฝนตกหนักนะคะ แต่ว่าอย่างในแอปเมนูพยากรณ์ก็ไม่มีสีเลยค่ะ ก็มีเนี่ยค่ะ คือความผิดพลาดแล้วก็ความแม่นยำบ้างก็คือส่วนทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบนค่ะ กับภาคใต้นะคะ ที่ค่อนข้างจะตรงอยู่ จาก สิบหกนาฬิกานะคะ ไปดูช่วงเย็นค่ะ ประมาณ สิบแปดนาฬิกาค่ะ ภาคใต้ก็ยังไม่ค่อยมีสีนะคะ ก็น่าจะไม่มีฝนตกแล้วค่ะวันนี้ คืนนี้น่าชาวใต้ในหลายจังหวัดน่าจะกรีดยางได้นะคะ มีสีบ้างแถวสุราษฎร์ธานี ชุมพรฝั่งอ่าวไทยค่ะ แล้วก็สีส่วนใหญ่ก็จะไปทางอีสานตอนล่างค่ะ นครราชสีมา สระแก้วตาพระยา บุรีรัมย์นางรอง โนนดินแดงจุดสีแดงนะคะ อยู่ในบุรีรัมย์ที่แถวบ้านไพรวันบ้านกรวดนะคะ บ้านตะโกพลับพลาชัย นางรองและหานทรายแถวนี้ค่ะ แล้วก็เข้าไปถึงเกือบถึงปราสาทของสุรินทร์ค่ะ มีสีเหลืองนะคะ สุรินทร์ตอนล่างมีสีเหลืองค่ะ ส่วนข้างบนมหาสารคามสีฟ้าขอนแก่น ชัยภูมิสีฟ้าค่ะ เลยสีฟ้านะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เพชรบูรณ์มีสีฟ้า แล้วก็มาทางภาคกลางค่ะ ภาคกลางแถวสุพรรณบุรีมีสีนะคะ สุพรรณบุรี ชัยนาทอ่างทอง สิงห์บุรีแถวนี้ค่ะ เป็นสีฟ้าค่ะ สีเหลืองอยู่ในอุทัยธานี นครสวรรค์ค่ะ ใกล้เมืองอุทัยธานี ใกล้เมืองนครสวรรค์ ใกล้ลานสักแถวนี้นะคะ กำแพงเพชรก็มีสีค่ะ สิบแปดนาฬิกา สุโขทัยเป็นสีฟ้าค่ะ ฟ้าคืออาจจะตกหรือไม่ตกนะคะ เหลืองบางจุดก็ไม่ตกนะคะ แล้วก็ภาคเหนือก็เป็นสีฟ้าอ่อนๆกระจายการอาจจะตกเป็นจุดเล็กๆในเชียงใหม่ลำพูนลำปาง สุโขทัย น่านอุตรดิตถ์แม่ฮ่องสอนค่ะ แล้วก็ตากนะคะ ต่อไปค่ะ สิบแปดนาฬิกาไปดู สามทุ่มค่ะ แอปจะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะคะ จุดสีแดงก็ยังคงอยู่นะคะ มีสีแดงเพิ่มมาอีกจุดหนึ่งค่ะ จากสีแดงของที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็ขยับเข้ามานิดนึง เกือบจะถึงสุรินทร์แล้วค่ะ ใกล้นางรองจุดนี้ก็ยังเป็นสีแดงอยู่ค่ะ ใกล้ สียังใกล้เคียงกับช่วงวัน เอ่อ ช่วงหกโมงเย็นนะคะ อยู่ในนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิ เลยนะคะ เป็นสีฟ้า อุดรธานีค่ะ เลยหนองคายอุดรธานี แล้วก็สีฟ้าในภาคกลางค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ สมุทรสาคร ใกล้กรุงเทพ ใกล้อยุธยา ขึ้นไป วงเวียนสระแก้วนะคะ แล้วก็อุทัยธานี นครสวรรค์นะคะ สองจังหวัดนี้มีสีเหลืองแดงจัดขึ้นค่ะ ส่วนภาคเหนือสีอ่อนลงมากนะคะ สามทุ่ม เห็นกระจายเล็กน้อยแถวเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนค่ะ น่านนะคะ ภาคใต้ก็เห็นแถวชายทะเลของสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนอื่นๆไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ ไปดูเที่ยงคืนค่ะ เที่ยงคืนนะคะ เอาเลยเลยเดี๋ยวนะคะ เที่ยงคืนค่ะ ไม่ได้กดหยุดก็จะเลยนะคะ ภาคใต้ไม่มีสีนะคะ มีสีเข้ามาทาง ใกล้กรุงเทพสีฟ้านะคะ ฉะเชิงเทรา แถวสระบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ พิษณุโลก มีสีเหลืองที่สระบุรี ลพบุรี สระโบสถ์ค่ะ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ นครสวรรค์ หนองบัว มีสีเหลืองแดงนะคะ พิจิตรค่ะ แล้วก็พิษณุโลกนิดหน่อยนะคะ มาภาคอีสานเห็นสีที่บุรีรัมย์ นางรอง โนนดินแดงยังมีสีอยู่ค่ะ แล้วก็มีสีฟ้าแถวศรีสะเกษ อุบล อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ขอนแก่นเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ขึ้นไปที่บึงกาฬ สกลนคร หนองคาย อุดรธานีใกล้สร้างคอมค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ อาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้ค่ะ เที่ยงคืนค่ะ ไปดูเช้าวันพุธค่ะ ตีสาม ตีสี่ก็มีสีเข้ามาทางภาคอีสานบ้างนะคะ ภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกแถวฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายกค่ะ ตีสี่ยังไม่ค่อยจะดูเท่าไหร่นะคะ เราจะดูช่วงกลางวันส่วนใหญ่ หกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าสีอยู่ทางภาคอีสานค่ะ ภาคใต้ยังไม่ค่อยมีค่ะ แปดโมงเช้า เก้าโมงเช้า สิบโมงเช้าสีหายไปนะคะ มาดูเที่ยงค่ะ เที่ยงก็เข้ามานิดหน่อยค่ะ แถวชุมพรประจวบนะคะ ภาคตะวันออกก็ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดเป็นสีฟ้าค่ะ สีเหลืองที่นครราชสีมา บุรีรัมย์นะคะ สระแก้วรอยต่อสามจังหวัดนี้นะคะ ส่วนภาคอื่นๆมีกระจายบ้างเล็กน้อยจางๆค่ะ กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น หนองบัวลำพูแถวนี้นะคะ แต่กระจายมากๆเลยค่ะ จางมากๆ ยังไม่น่าลุ้นเท่าไหร่นะคะ ไปดูช่วง สิบห้านาฬิกาค่ะ สีเข้ามาเยอะขึ้นกว่าช่วงเที่ยงนะคะ ภาคใต้เป็นสีฟ้าค่ะ แบบนี้คืออาจจะตกหรืออาจจะครึ้มครึ้มตลอดทั้งวันนะคะ ปกติช่วงบ่ายก็จะเริ่มครึ้มๆตลอดนะคะ ก็ทุกจังหวัดเกือบทุกจังหวัดของภาคใต้เลยค่ะ ไม่เห็นสีที่ฝั่งปัตตานี นราธิวาส แล้วก็ระนองนะคะ ไม่ค่อยจะเห็นสี นอกนั้นเห็นสีหมดเลยค่ะ ขึ้นไปถึงประจวบเพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี กำแพงเพชร มีสีฟ้าปนเหลืองค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเห็นแถวจันทบุรี ตราดระยอง สระแก้ว นครราชสีมา ขึ้นไปถึงบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี มีสีค่ะ ภาคอีสาน มีสีนะคะ วันนี้เยอะกว่าวันอังคารค่ะ แล้วก็ ที่ไม่เห็นสีดีกว่านะคะ ที่ไม่เห็นสีบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ไม่ค่อยจะเห็นสีค่ะ ของภาคอีสานนะคะ แล้วก็เลยไม่ค่อยจะเห็นสีทวนส่วนบริเวณจังหวัดอื่นๆมีสีฟ้าปนเหลืองขึ้นค่ะ คืออาจจะตกหรือไม่ตกนะคะ ภาคกลางยังเห็นไม่ค่อยเยอะค่ะ เพชรบูรณ์ชัยภูมิยังมีสีบ้างนะคะ มีสีเหลืองที่ใกล้หล่มสักเพชรบูรณ์กับใกล้เมืองนครราชสีมาค่ะ ส่วนภาคเหนือนะคะ มีสีฟ้าค่ะ ที่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ตากลำพูนลำปางน่าน ไม่เยอะค่ะ ต่อไปดูช่วงเย็นนะคะ สิบแปดนาฬิกาวันพุธค่ะ สีไม่ได้ ไม่ได้เข้มขึ้นเท่าไหร่นะคะ ภาคใต้เห็นที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ตรังสตูลส่วนใหญ่นะคะ แถวนี้ แล้วก็เห็นแถวภาคกลาง ในโซนจังหวัด กาญจนบุรีราชบุรี สุพรรณบุรี อยุธยา ชัยนาท อ่างทอง อุทัยธานีค่ะ นครสวรรค์ กำแพงเพชร ตากนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าปนเหลืองนิดหน่อย คืออาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้ค่ะ แล้วก็อุตรดิตถ์ สุโขทัย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่ช่วงล่างนะคะ ภาคภาคเหนือไม่ค่อยจะเห็นค่ะ ภาคเหนือไม่ค่อยจะเห็นสีช่วงหกโมงเย็นวันพุธนะคะ ส่วนภาคอีสานเป็นสีฟ้าจางๆในจังหวัดเลยหนอง เลยหนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนมค่ะ มุกดาหาร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีค่ะ สีฟ้าไม่เข้มเหมือนกันค่ะ ก็ยังไม่ค่อยจะได้ลุ้นเท่าไหร่นะคะ ลักษณะแบบนี้ ดูช่วงค่ำวันพุธค่ะ สีหายไปเกือบหมดเลยค่ะ มีเห็นแถวภาคใต้แถวกระบี่ตรังนะคะ ใกล้กรุงเทพเป็นสีฟ้าแถวสุพรรณบุรี แถวนครปฐมค่ะ แถวพิษณุโลกนะคะ มีสีบ้าง ไม่น่าจะมีเยอะเท่าไหร่ค่ะ เที่ยงคืนวันพุธค่ะ เที่ยงคืนวันพุธก็เห็นสีเข้ามาแถวพิษณุโลก อุตรดิตถ์ พิจิตรนะคะ ภาคใต้ไม่ค่อยมี อีสานตอนบนเห็นแถวบึงกาฬ นครพนมค่ะ แล้วก็สีฟ้าแถวปราจีนบุรี นครนายกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปส่วนวันพฤหัสนะคะ จะเน้นดูช่วงเที่ยงกับบ่ายให้เลยนะคะ จะดูไวๆให้ เพราะว่ายิ่งไกลก็ยิ่งไม่แม่นค่ะ จะเห็นทางภาคตะวันออกนะคะ อ่า ช่วงเที่ยงวันพฤหัสที่ สิบหก กรกฎาคม มีแนวโน้มของภาคอีสานค่ะ กับภาคใต้นะคะ ทางภาคอีสานภาคใต้ค่ะ ไปดูบ่ายสามค่ะ สิบห้านาฬิกา ภาคอีสานยังมีอยู่บ้างนะคะ ทางใกล้ขอนแก่น ใกล้กาฬสินธุ์ อุบลศรีสะเกษค่ะ กับฝั่งตะวันตกของประเทศค่ะ เชียงใหม่ ตาก แม่ฮ่องสอน กาญจนบุรี กำแพงเพชร อุทัยธานี ราชบุรี เพชรบุรี ลงมาถึงภาคใต้ทุกจังหวัดมีสีค่ะ อันนี้เป็นแนวโน้มคร่าวๆของวันพฤหัสนะคะ แล้วก็พอเข้าช่วงเย็นก็จะมาทางภาคกลางค่ะ ดูช่วงช่วงภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกนะคะ ภาคใต้น้อยลงค่ะ นี่ก็ดูคร่าวๆนะคะ เที่ยง เอ่อ ใกล้ ใกล้ ใกล้เที่ยงคืนก็จะขยับทางภาคกลางเข้าภาคอีสานมากขึ้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่า จบแค่นี้นะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่ค่ะ สำหรับคนที่แจ้งสถานที่แล้วก็จะดูพยากรณ์ในช่วงหนึ่งวันนี้นะคะ ปักหมุดสถานที่นะคะ ก็คือการแจ้งตำแหน่งของแต่ละสถานที่บนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะ เฉพาะแอป Windy เท่านั้นค่ะ ก็ให้สังเกตที่ตำแหน่งวงกลมสีขาวๆนะคะ ที่มีวงนอกวงใน แล้วก็สังเกตว่าอยู่ใกล้กับคำว่าอะไร ใกล้เส้นอะไร ส่วนล่างส่วนบนของตำแหน่งประเทศไทยนะคะ สถานที่แรกคือปราสาทสุรินทร์ค่ะ ภาพไกลนะคะ บางตำแหน่งมีภาพไกล บางตำแหน่งมีภาพใกล้ค่ะ มีแค่ไม่กี่สถานที่ที่มีภาพใกล้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่งใหม่ๆที่แอดมินไม่ค่อยได้แจ้งนะคะ ก็จะให้ดูภาพใกล้แบบซูมด้วยค่ะ ส่วนใหญ่ตำแหน่งคนที่ขอมาบ่อยๆ ก็จะพอจำตำแหน่งตัวเองได้นะคะ ปราสาทสุรินทร์อยู่ใต้คำว่านครราชสีมาภาษาอังกฤษท้ายคำเลยค่ะ โอกาสเกิดฝนตกจะพยากรณ์ตั้งแต่ช่วง หนึ่งทุ่มวันอังคารถึง หนึ่งทุ่มวันพุธที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ โอกาสเกิดฝนตกมีค่า หนึ่งทุ่มวันอังคาร สี่จุดหก มิลลิเมตรนะคะ สี่ทุ่ม สองจุดหก มิลลิเมตรค่ะ เจ็ดโมงเช้าวันพุธ สามจุดสอง มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็เย็นวันพุธก็ต่ำมากค่ะ หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร ค่าประมาณนี้ยังไม่ค่อยเยอะค่ะ อาจจะตกหรือไม่ตกนะคะ พระทองคำค่ะ ของนครราชสีมานะคะ ก็อยู่ใต้คำว่าประเทศไทยเลยค่ะ ตรงทอทหาร หรือว่าเหนือคำว่านครราชสีมาตรงตัว อา ค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากนะคะ ตีสี่วันพุธมี หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ นอกจากนั้นค่าต่ำค่ะ ทับคล้อพิจิตรค่ะ ทับคล้อพิจิตรก็จะอยู่ใต้คำว่าพิษณุโลก เหนือคำว่าประเทศไทยตรงสระเอนะคะ มีโอกาสเกิดฝนตกช่วงดึกวันพุธตีหนึ่ง หก มิลลิเมตร ตีสี่ สามจุดสาม มิลลิเมตรค่ะ ส่วนกลางวันของวันพุธโอกาสยังน้อยค่ะ ค่าไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ บ้านดอนโพนะคะ หรือว่าบ้านแพรกของอยุธยาค่ะสำหรับคนที่หาบ้านแพรกอยุธยานะคะ ก็จะอยู่ช่วงบนสุดของอยุธยาเลยค่ะ มีภาพใกล้ให้นะคะ อยู่ใต้คำว่าวงเวียนสระแก้วค่ะ แล้วก็อยู่เหนือคำว่าพระนครศรีอยุธยาค่ะ พยากรณ์อากาศนะคะ ค่าฝนไม่เยอะค่ะ ตีหนึ่งวันพุธมี สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็หนึ่งทุ่มวันพุธมี สองจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ แค่นั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพไกลของบ้านดอนโพ ก็จะอยู่ใต้คำว่าประเทศไทย ตรงสระเอนะคะ เหนือคำว่ากรุงเทพมหานครค่ะ ราศีสไลนะคะ ศรีสะเกษค่ะ ภาพไกลอยู่หน้าคำว่าอุบลราชธานีเลยค่ะ โอกาสเกิดฝนตอนตีหนึ่งวันพุธ สี่จุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ ส่วนนอกจากนั้นก็ค่าต่ำค่ะ จตุรพักษ์พิมานค่ะ ของร้อยเอ็ดนะคะ ภาพไกลก็จะอยู่ระหว่างคำว่าขอนแก่นกับอุบลราชธานีค่ะ โอกาสเกิดฝนแบบต่ำๆมากเลยค่ะ ค่าสูงสุดก็แค่ สองจุดเจ็ด มิลลิเมตรของ สี่โมงเย็นวันพุธนะคะ ตีสี่วันพุธมี หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ บ้านเลิงใต้นะคะ เลิงใต้ของมหาสารคามค่ะ ภาพไกลจะอยู่ใต้คำว่าขอนแก่นตรงกอไก่นอนหนูนะคะ โอกาสเกิดฝนตกตีหนึ่งวันพุธ สามจุดหก มิลลิเมตร ตีสี่ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็สี่โมงเย็นวันพุธ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร ถือว่าค่ายังไม่เยอะค่ะ อาจจะไม่ตกหรืออาจจะครึ้มหรือตกเบาๆนะคะ หนองบัวนครสวรรค์ค่ะ ภาพไกลอยู่เหนือคำว่าประเทศไทยตรงสระเอนะคะ โอกาสเกิดฝนตกตีหนึ่งวันพุธ สิบสอง มิลลิเมตรค่ะ นอกจากนั้นก็ค่าไม่เยอะค่ะ บ้านดอนยางค่ะ ของหนองบัวลำพูนะคะ ภาพใกล้ก็จะอยู่หน้าคำว่าบ้านนาคำค่ะ โอกาสเกิดฝนตกนะคะ สี่ทุ่มวันอังคาร สองจุดสอง มิลลิเมตร ยังไม่เยอะค่ะ แล้วก็ไปตีสี่วันพุธ หก มิลลิเมตรค่ะ นอกจากนั้นกลางวันวันพุธค่ายังไม่ไม่ค่อยสูงค่ะ ดอนยางภาพไกลค่ะ อยู่เหนือคำว่าขอนแก่นตรงประมาณขอไข่ออ่างนะคะ บ้านวัดโบสถ์พิษณุโลกค่ะ อยู่เหนือคำว่าพิษณุโลกตรงนอนเนนค่ะ โอกาสเกิดฝนตกค่ำวันอังคารถึงค่ำวันพุธน้อยมากค่ะ บ้านน้ำพุของคีรีมาศสุโขทัยค่ะ ภาพใกล้ก็จะอยู่ใต้คำว่าสุโขทัยนะคะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ หนึ่งมิลลิเมตรนะคะ ช่วงหนึ่งทุ่มวันอังคารค่ะ นอกจากนั้นก็ไม่ค่อยมีค่าฝนเลยค่ะ บ้านน้ำพุภาพไกลก็จะอยู่หน้าคำว่าพิษณุโลกนะคะ คลองข่อยพิจิตรค่ะ อยู่ใต้คำว่าพิษณุโลก อยู่เหนือคำว่าประเทศไทยตรงสระอะนะคะ ตรงรูปหัวใจนะคะ ทำตำแหน่งไว้สำหรับคนที่ขอมาบ่อยๆให้นะคะ โอกาสเกิดฝนตกตีหนึ่งวันพุธ เจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ตีสี่วันพุธ สองจุดแปด มิลลิเมตร ส่วนช่วงกลางวันถึงค่ำโอกาสน้อยค่ะ บ้านนาคำอุบลรัตน์ขอนแก่นค่ะ ภาพไกลอยู่เหนือคำว่าขอนแก่นตรงช่วงออ่างนอนหนูค่ะ โอกาสเกิดฝนตกนะคะ ก็ต่ำๆค่ะ สี่ทุ่มวันอังคาร สามจุดสาม มิลลิเมตร ตีสี่วันพุธ สี่จุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ ส่วนนอกจากนั้นก็เป็นค่ามีค่าฝนแต่ต่ำๆไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ บ้านวังโบดเพชรบูรณ์ค่ะ อยู่เหนือคำว่าประเทศไทยตรงสอศาลาค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ ตีหนึ่งวันพุธ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร ตีสี่วันพุธ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร แค่นั้นนะคะ แล้วก็ช่วงเย็น ตีสี่โมงเย็นวันพุธก็แค่ หนึ่ง มิลลิเมตร น้อยมากค่ะ ใครที่อยากจะให้ปักหมุดสถานที่แบบนี้แล้วก็พยากรณ์แบบนี้นะคะ แจ้งชื่อหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด แล้วก็ขอตัวสะกดถูกต้องนะคะ ไว้ที่คอมเมนต์ พร้อมกับแจ้งด้วยว่าขอปักหมุดสถานที่ค่ะ ใครที่เพิ่งแจ้งหรือว่าแจ้งมาแล้ว แอดมินไม่ได้ลงให้ในคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะไม่เห็นนะคะ รบกวนแจ้งมาใหม่อีกรอบนึงนะคะ อย่าลืมรายงานสภาพอากาศให้ด้วยนะคะ ที่ไหนตกเท่าไหร่ตกตอนไหนนะคะ ตกที่ไหนอำเภออะไรเวลาอะไรนะคะ ตกมากตกน้อยนะคะ รายงานสภาพอากาศให้ด้วยว่าตามที่พยากรณ์วันนี้นะคะ แม่นหรือไม่แม่นตรงหรือไม่ตรงค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะคะ ใครคิดถึงก็มาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ